สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กินข้าวนอกบ้าน ตอนนี้มากิน อยากกินตำปูม้าทุกคนเหลาปูม้าแต่ว่าหมดก็เลยว่าสั่งอะไรไปบ้างครับ
นี่หลายอย่างนะคะ แต่แพลวสั่งไปอ่าตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
อืม แล้วก็แหนมเนือง มากับพี่อ้อมแล้วก็อิงออมสินครับพี่ต้นไม่ได้มา มาดูมามาดูตู้ยงตู้เย็นฮะ นี่ฮะ วันนี้กินข้าวนอกบ้านหลังจากที่ว่าไม่ได้ออกมาข้างนอกเลย <laughs> น่าที่รักเนอะ อืมไม่ได้ออกมากินข้าวนอกบ้านเลยอะเอาวันนี้โอกาสดีครับ เดี๋ยวเราดูว่ามันได้เมนูอะไร โอ้โห
มันมีน้อยอันนี้นะเนี่ยก็หมดแล้วเนี่ยอร่อย
มาแล้วฮะ มาแล้ว อืม มากินกินเลยครับจ้วจ้าดฟาดบึ้ม เหลือเหลืออะไรบ้างครับพี่
เหลือตำปูตำอะไรนะตำกุ้ง
แล้วไก่ทอด อืม ความหิวไม่ปราณีใครเปิด ข้าวเหนียวได้เลยครับ
กินเลยครับ
อืม เออเออ ใช่ เติมฟรี เอากินกินกินทุกคน
กรอบ
โอเค ถือเอานะทุกคน มันไม่มีที่ตั้งค่ะ ตั้งมา เอาชิม
ตั้งตรงติบข้าวก็ได้
อ๋อ
อยู่มาน่ะ
อืม
ไม่เป็นไรเป็นไรเรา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 ไปขายตำมั่วกัน
ต้องห้าม
อะไรนะเนาะรวย
นี่ฮะ อืม
จะไปเปิดสาขาใหม่ตามดูเลยมั่ว
อืม ดูของพิมพ์เล็บ
อืมเล่าแบบนั้นเลยพี่เนาะเล่าเชื่อเขา
อืมไม่เห็นไม่เห็นกับข้าวไม่เป็นไรถือเอา
มาแล้วทุกคน
อือหือ
นี่ค่ะ
เรียงถ่ายเลย ยำมั่วเนี่ย
เหลือตำมั่วเลย แล้วก็เหลือตำไทยนะคะ
อืม
แล้วก็เหลือไก่ทอดนะคะ สั่งอะไรนี้หน่อย
สั่งหัวไม่กดใครมา
พอก่อนพอก่อน
อืม
อะไร
ปื้อ
สั่งอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
คอหมู
แพ้วนี่กินดิ
ใช่
อืมจริงๆขนมนึงอ่ะ อืม
เผ็ดอะ
อ่ะเผ็ด
เผ็ดเนาะ
เผ็ดว่ะ อืมก็มีคำใหญ่ๆครับ
ไม่ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ใช้มือเลยใช้กินช้อนไม่แซ่บ
อุ้ยใครเอาของเขาเขาแซ่บไหมอ่ะ ผักแพรว
อยากแวะอยากแวะแมคโครอ่ะพี่อ้อม
ตลก อุ้ยแวะไม่ได้มันช้า
รีบกลับดิ
อืมเราโดนด่า
ลุกมาค่ะเพื่อนเครียด
บอกว่ามาไหนต้องไปนั้น
อืม
จะถูกแล้วเหรอ
อืม
หกโมงครึ่งละ
อืม
ครึ่งแล้วยี่สิบแปด
อืม
เฮ้ยตัวเอง
อืม
เขาคำใหญ่หนึ่งบางที
<laughs> พี่อ้อมยอมรักทำใหญ่ๆจ้วยๆ
เด้อ
อืม ยำอร่อยอยู่พี่ ขออภัยด้วยทุกคนมือขาตั้งกล้องมา อืม
ต้องลองอันนี้พี่แจง
อืม กุ้ง
เผ็ดมาก
ไหน
เหรอ
อ่ะทุกคนได้เท่านี้แหละอ่ะ กินแล้วทีนี้อ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อืม อืม เป็นแค่แบบห่อ
อืม
พี่แจงเลี้ยงเหรอพี่แจง
ตบมือตบมือ
อิงเลี้ยง
วัส
สั่งยังคอหมูอ่ะ
ยัง
เอา
ไก่ยังไม่ได้เลย
สั่งยังวะ
เออแล้ว
ยัง
ฮะ
แล้วไก่
สองอัน
ไม่สั่งเหรอ
แม่ไก่แม่ไก่กับตำแม่
ยัง
อืม
แม่สั่งตำกับยำไม่ใช่เหรอ
ไก่ทอดสั่งแล้ว
อันนี้แหละ
เตรียมกินเยอะๆนานๆจะมากินข้าวนอกบ้าน
อ่ามันก็ต้องดีใจใช่ไหม
อืม เพราะไม่ว่างเลยขายเจ้าของ แหนมเนืองทุกคน
Today I happy too much
อืม
จะกินเหล่าปูแซ่บ
อืม
ไม่ใช่
ใครบอกให้กินผัดไทย
ทอดสองจานสามจาน อืม
เยอะนะคะดู
อืม อืมเออ ผักแพรว
ได้ อร่อยนะ
อืม พูดเพราะ อยากได้อะไร พี่ขอกินสามเดือนก่อน รู้นะว่าอร่อยโอ้ย ตาถึงนะตาถึง
หาทุกที่ก่อนแล้วสามเดือนก็เอา
นี่พี่แอบเก็บตังค์กันนะ
อืม ได้อยู่อ่ะพี่ลำยำเนี่ยเพราะมันประกอบเยอะมาก
ๆอืม อืม
เรื่องยำพี่แหม่ม
นั่นไม่เคยไง
อืม
เนาะ
มันไม่ค่อยเจือจ้านเท่าไหร่ทุกคน รสชาติดรอปลง
ไม่เผ็ดวะเผ็ดอะไรเนี่ย
เผ็ดเนี้ย
ไม่เผ็ดไหม
สามสิบเม็ด
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูเผ็ดอะไร
เผ็ดไหมล่ะ
ไม่เผ็ด
เผ็ดอันนี้สามสิบเม็ด อืม
ไม่ใส่พริกแล้วทีเนี้ย
อยากกินหมูกระทะเนาะ
โอ้ย
ตัวเองเอ้ยกินอะไรให้มันหมดก่อน เนาะ
วันหลังวันหลัง อืม
ตำไทยค่อยฮอดประเทศ
ลองทำ เนี่ยเส้นนี้นะครับเส้น
เป็นอะไร
ว่านั่นแหละว่านั่นแหละ อืม ไก่เป็นไก่ทอดน่ากินไหมพี่อ้อม
อืม
น่ากินไหมไก่ทอดซื้อเปล่า นู่น เค เอฟ ซี ใช่ไหม
กลิ่นเหมือน
หรอ
ว่าอีหมวยดังเราเหรอ
เอาแม่ยกมา
ไม่กินข้าวเหนียวเหรอ อ่ะ
นี่ของสูง
ไม่มีใครกินข้าวเหนียวเลย
บ้า
ดีใจของมัน
ไม่เป็นไรหรอกกลับบ้าน
เออ
เอาได้เหรอ
เอากลับได้แล้วเอาถุงไงนี่ไง
ได้ทุกอย่างเลย
กลับไปกินน้ำพริกกับพี่อ้อม <laughs> ตอนดึก
โอ้อิ่มแล้วเนี่ย
เนาะพี่ออมเนาะ
จะใส่บะหมี่แล้วเด้อแบบนี้เด้อ
แล้วพี่ต้นกินอะไร
อาจจะบะหมี่
อืม อีกแล้ว มีต้มปลาอยู่ เออไม่รู้เดี๋ยวต้มปลา
คือโป๊แตกเอง
อืม อืม
อันหือคืออะไรคะนี่นะ อร่อยอะคะ
ไม่ ต้องใส่
น้ำมันต้องของ เออวีทีบิลลี่อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ตัวเดียวในร้านทุกคนสองโต๊ะ
ไม่เป็นไรเงียบ
อืม
หนูเชื่อเป็นไฟ
กุ้งสดในตู้เย็นยังไม่ได้ตำเลย อืม
ดองไว้เหรอ
ยังเลยไม่แกะเลยไม่มีเวลาเลย
อืมดองใครเธออ่ะ
มันกินเองคนเดียวหมด
พี่แตง
อืมเราใส่
อืม
ไก่ทอด
อุ้ยมาแล้ว
ไก่ทอดยังไม่ได้นะครับ จ้าสั่งไก่ทอดไปด้วย ของของหลานสาวอุ้ยสวย เขาเลี้ยงไทยไหมเนี่ยตำไทยอ่ะ
ไม่ได้
ตำไทยเด็กแล้วดิ
อืมไม่เผ็ด
เอามาทางนี้ตามมานะ
ตำอะไร
ไม่เอาไก่ทอดที่มันกิน
เอากินได้ไหม
โอ้โห ทุกคน
มีไก่กับปลาลูก
อืม
หวานหวาน
เอาแล้ว กินเยอะๆสดแล้ว เนาะ
เพราะนั่นน่ะ
ต้องบอกเขาเหรอ
ไม่รู้อะตอนนี้เราสั่งไม่ได้บอกเลย
เนาะ
อืม
แล้วก็พริกแห้งหมดนะ ใช่ไหมแตง
อืม
พริกสดพริกสดมันเป็นแบบมันไม่ค่อยเข้ากัน
เผ็ดทุกคน ต้องใส่เครื่องครบทุกอย่าง แต่ทุกอย่างนี้อร่อย
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ดูนำแน่ อืม
อันนี้กล้วยนะคะ ขออนุญาตกินตัวเองก่อนเพราะตัวเองแซ่บ
โทษทีครับ โอ้คำโอโอ งาบ <laughs> เอ้าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายนี่นะคำเดียวหมดแล้ว
เราเรียนรู้นะรู้ใจเขาเนี่ย
อายเขาคำใหญ่
อืม เดี๋ยววันที่สิบกว่าสิบเท่าไหร่นี่แหละ สาวผมยาวคือใครเนาะคือสวยแท้ <laughs> มันเงียบมากทุกคนบรรยากาศที่ร้านคือเงียบอ่ะ
พูดอะไรก็
<laughs> ไม่มีกล้องค่ะ กล้องสงสัยต้องพกติดกระเป๋าตัวเองไว้แหละ
กินส้มตำอยู่
กระเป๋าดำอ่ะ อ่าน
สองเลย
ได้ค่ะ กระทะน้อยเหมือนได้
ใครอยากกินคะ อืมอิงกสินอ้าวกินเข้าไป กินด้วย
อืม
นี่ฮะ คอ
อิงอิงที่ไม่มีนะแกไม่อยากกินอะไรที่จัดอะไรนะ
อืมคอหมูเขาอร่อยนะ
อืม
อร่อย อือหือ เป็นไร
ฮัลโหล ลานลาน
ตลกอะไรเลย
ตลกตัวเองไง
เนื้อปลาอร่อยดีนะแม่
อืมอร่อยไหมกินเลย
ก็มาตลาดครับมาหันนู่นหันนี่เสร็จแล้ว
ไม่วันนั้นเธอเห็นพี่แพรวแล้ว
เหรอเห็นไหน
เก็บของเก็บเครื่องเรียบร้อยครับผม
ใช่ มาตลาดก็เห็นพี่แพรวเลย
ใครเห็น
เฮ้
ผู้หญิงคนไหน
อิ่มไหมอิ่มไหมหิวกันดีไหม
ไม่ไม่อิ่มมาก
เอ้า เดี๋ยวอีกคนนึงบอกอิ่มอีกคนนึงไม่อิ่มโอ้ยรักกันเหลือเกินรักกันว่าจะแหกดักดม <laughs> รักกันเหลือเกินนั่นนั่นนั่น
อ้าว
โอ้ยอุ้มไหวป่ะ
มา
ลูกนอนลูกน้อย
อุ้มสองคนดิโอ้ย นั่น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  อิงอุ้มออมสินไหวไหม
ไม่ได้ไม่ไหวเอาดูนะ
<laughs>
เอาพ่อเอางานพ่ออุ้มพี่ก่อน
ไหวอยู่
ดูนะดูพี่แพรเอาสีอุ้มขึ้น
โอ้
พี่แตกเดี๋ยวพี่แตกเดี๋ยวพี่แตกเดี๋ยวพี่แตก
พี่หนักหกสิบสองเลยนะ
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะว่าพี่จะรออุ้มเธอแม่ก็ขึ้นนะ
โอเค นะครับ <laughs> แสดงท้ายคลิป <laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้ครับไว้ลิงลิง
ก็คือดารา หนึ่งสองสามหนึ่ง
เหมือนมากเลย
เหมือนเหมือน เอ้ยในที่รักที่รักลองทำดิ
ต่อแตก
ฮะ
ลองทำดิ
ทำยังไง
ลองทำกับหลานอ่ะ
ฮะ
ลองทำแบบหลานอ่ะ แฟนลองทำดิ
ทำแบบไหน
ทำอย่างนั้นอ่ะเอาสินสอนเลยดิ
ไปเร็ว
อ่ะทำ
ไอ้เต้า ไม่ได้อะทิ้งค่ะ
<laughs>
อะไรนะ เราเธอมีอะไรเอาที่ให้เต้นอยู่บ้านอะนะ อะไรนะ
โอเคครับ
อะไรอะไรวะ มันเป็นเรื่อง เหรอ
ทีละ
จ้าไหนหนูเห็นแจงหาได้ไหม
อะไร ทีละลองทำดูดิ
ทำจังไหนเอ้ยเด็กหลานเนี่ยเนาะ
หนึ่งสองสามทีละลอง โอเคครับเฮฮาท้ายคลิปสวัสดีครับ ตัวเอง อาบน้ำไหมครับเนี่ยอาบน้ำไหมเนี่ย
ไม่ได้อาบแค่สองตัวนี้พวกนี้ยังไม่ทันได้อาบ ไอ้พี่สาวตัวไหน แล้วล่ะ อาบแค่ช่องกับตัวเล็ก พวกนั้นยังไม่อาบ นี่ตัวนี้อาบเหมือนอาบแล้ว
ไป
ปกติซาเล้งน่ะครั้งเดียว
ประกาศฟาเล้งครับบังบ
<laughs>
มึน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 
เออ จะเรียกเพื่อนจะสตาร์ทได้แต่ละวันน่ะ
ค่ะ ตลาดครับเราครับ
เออ
เดี๋ยวจะบอกพี่อ้อมห่อส้มตำมาด้วย <laughs> เสียดาย เอามาปรุงใหม่
ไม่ขอบอ้วน
เอ
ความเสียดายไม่เคยปราณีใคร
<laughs>